ค่ะสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะคะแอดมินแอนมาถึงจำปาดง มาทำเมนูนี้นะคะอย่าเอามาอีกแล้วอย่าเอามาเอาอย่าเอามาอีกน้อยอย่าเอามาอย่าเอามา อย่าเอามาอย่าเอามาถ้ากินเฮาถ้ากินถ้ากิน ค่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวในอยด้วยจ้าคลิปนี้ แซ่บๆไปกับน้องแอนนะคะ ผัดไข่ใส่บวบเหมือนเดิมนะคะเมนูเก่า <laughs> เมนูเก่าเมนูเดิมของน้องแอนมาแต่ละอาทิตย์ต้องเห็นเมนูนี้
เราได้บวบมาจากแมคโครถุงละ11 บาท
เหรออ้าวเขาก็ขายถืออยู่เนาะแมคโคร11 บาท
ไม่ได้ไม่ละลายดิ้นดิ้น
บ่ ก็มีผักหวานมีเห็ดละโงกไว้รออยู่
โจบี
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่เพชรสมรแล้วก็คุณเพื่อนสำราญ
เอาเกลือ
ขนม
ชัยเดชนะคะที่ให้เครื่องปรุง มาทำครัวนะคะกับแอดมิน
ขนมฉีดยา
เรานี่แหละนะคะมากินด้วยกัน มันมีหมูอยู่ด้วยแอน
อันนั้นเลยค่ะรสดีเลยค่ะ
รสดีก็แม่ยังไม่เอาออกมาเลยรสดีมันหมด อ่ะ น้ำตาลเดี๋ยวหาไปหากระปุกยังไม่มีกระปุก เดี๋ยวไปหากระปุกมาใส่
ใช่เพราะว่ามันห่อใหญ่มัน
มันห่อใหญ่ต้องใส่มันบ่
ต้องแยกใส่กระปุก มันจะได้ไม่
อ๋อ
ชื้น
ต้องทำใหญ่ๆเท่านี้เลย
โอ้
ต้องทำ
อร่อย
ซื้อครีม
ใหญ่ๆถึงยายอ้อย
AF
โอ้
ไม่มานี่หรอ
มา
เออกินเลยกินเลยคนเก่งว้ามโอ้เก่งเก่งเก่ง
ต้องเอาคำใหญ่ๆยายอ้อยถึงไม่มา
อ่า ต้องเอาคำใหญ่ๆยายอ้อยถึงไม่มา คนเก่งเลย บอกอะไร อะไรนะไปเล่นอะไรนะหนูไปโรงเรียนไปหัดอะไรนะบอกป้าแอน
มันจะถูก
เหรอ
มันจะต้องสูงด้วย
นายสู้ๆนะไง
ว่าไฟ
มาไป
ว่าไฟอยากให้ไฟเป็นจริง ไฟทำจริง
ไปเข้ามาดูเราแล้วเราก็ไม่ดื้อ มานั่งมานั่งกินกินเยอะๆยายอ้อยจะไม่มา
ทุกคำพูดทุกการกระทำจะมียายอ้อยคอยดูแลอยู่เสมอ
<laughs> เดี๋ยวเอามากินข้าวยายอ้อยถึงไม่มาถ้ามีน้อยกินข้าวแล้วยายอ้อยจะไม่มาเร็วๆมานั่งกินแล้ว
ถ้าน้องเรียนมาเรียนนี่ เสร็จไป
เออคนเก่งเสร็จปากก่อน อ้าวนั่นตกแล้ว โอ้ยพี่น้องเลย ยายอ้อยจะไม่มาถ้ามินน้อยกินข้าวนะถ้ามินน้อยไม่กินข้าวยายอ้อยก็จะมา
โอดอู
เอากินเดี๋ยวอ้อยไม่มาแล้วถ้ามินน้อยกินข้าว
อี ไข่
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 เออไข่
ไก่อ้อย ไก่อ้อยกินไหม
มามา
อืม
เอามีดมากินข้าวนี่มะม่วงไข่นี่ไม่ อยากกินมะม่วงไข
มะม่วง่ไข่
ไปเอามีดกับป้าแอนมาหน่อยไปลูกปะ
ได้เลย
ได้เลยไปเร็ว
ไปเอาให้
เออ
แต่ระวังมือนะ
โอเค จะระวังมือ มา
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 กินข้าว โอ้
ป้าแอนเมื่อเช้าอ่ะ
จ๋า
พี่ชีเล่นไม้
อ้าวได้ดูพี่ชีด้วย
เออคน บ้านเฮาน่ะฝนตกแห้งจนเนาะ ไม่เว้นลงอันนั้นแหละ
ยาชี พี่ชีเล่นไม้เมื่อเช้า
อ๋อ
รู้ได้ยังไง
อืม
ต้นไม้มันมาโดนหนู
บ่
ใคร
พี่ชี
พี่ชีไหน
พี่สิ
พี่ชีไม่ได้อยู่ตรงนี้
พี่ที่อยู่กกอก
พี่ซีเล่นไม้
เออ
แต่มันคือเห็นก็แต่มัน
งามอยู่อะ
ก็เหรอ
คืออันเพราะว่าตัวเองเบา ปกตุ
งามอยู่อะ
ก็ สวยอยู่
ก็รู้แหละ
เอาของจริงได้ไหมล่ะ
อืมเพอ
เออเอาความจริงอะ
เปรี้ยวหวานหลวง
อุ้ย
เพื่อเท่าบ่เนี่ยนะ
บ่ค่อยถามว่างามอยู่บ่
กันว่ามีเห็นหู
ของจริงไม่สวยแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่
อืม
ยาชีก็ใส่แว่นตาสิ
เออก็ใส่แว่นตาสิมา
มักถ่ายรูปแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเอาแว่นตามาให้
คือเพิ่นเลย
เอาไป
รุ่นน้องเขา2 ปี
หึ เข้าแต่
นั่นบอก
ยาชี
มา
ฉันก็นึกว่ารุ่นเราเขาเดียวกับแกะแกะ
เนี่ยไง
ต้มยำกุ้ง
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เหลือกุ้งสี่ตัวก็เลยมาห่อ
ถ้าใส่แว่นตาจะมองเห็นไหม
ไปสู้แม่กิน
มองเห็นแล้ว
ไทยร้อน
เอ้ย
กินมะม่วงไข่คำ
ทำ บังคับเอ้ยกินมันอิ่มแล้วอ่ะข้าวกินเบิดจานหนึ่ง
จุ่ม
เราไปตลาดเราจะไปซื้อถ้วยมาไว้
น้ำอยากไปด้วยอ่ะ
เอาให้มีถ้วย
น้องแมม
ไปด้วยล่ะ
อยากไปตลาดไปซื้อขนมแล้วก็กิน
ยายอ้อยเห็นแล้วขาย
โอเค
ยายอ้อยเปิดร้านขายของเล่นอยู่ฮัน
อยากไปซื้อขนมเซเว่น
เซเว่นยายอ้อยไปสมัครงานแล้ว
ตายสงสัยได้สั่งออนไลน์เอา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
น้ำไปเลยนะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์
น้ำมินเหรอแม่กินด้วยนะ
นะเมีย ขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นไปแล้วกันโหโจ้แล้วถือว่านี่ไงมาขี่มอเตอร์ไซค์ เลยอัน YouTube นะคะ อัน YouTube แล้วยายอ้อย เอออีมินเบอร์กันเลยตายบ้านไป ก็เลยโอ้ยสวย
ยายอ้อยกำลังมาบ่
หนูกลัว
อ้าว
กลัวทำไมยายอ้อยเอาจะน่ารัก
หนูจะไม่ดื้อหนูจะ
อันนี้ไม่ได้ทอดไม่สุกเหรอ
ไม่กินอะไรมันวะเนาะ
ไม่สุกเหรอ
สูง
หนูดูเฉยๆมันวะแต่กี้ลำเคียวกับโจนดึงกันอยู่หันละ
ยายอ้อยมาเพิ่มแล้ว
นาทีเราหมดครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ของ จ่ายเลยมาส่วนของน้องน้ำมนต์ค้าง
<laughs>
บุญมันจะว่าเขาค้างทำไร
อร่อย
โอเคค่ะ
อร่อยกินเลยลูก
จะเปิดคลิปดูอันนี้
น้องแมม
เออ เปิดคลิปเดี๋ยวให้มัน8
ดูฟังเพลง
เอา
นาทีก่อนยังยา
เอามือถือในกระเป๋าให้ไปหน่อยค่ะ
ฉันถ่ายอันต่อเสื้อเนียนเฮ็ดกินนะมากินนะ
ได้
กินข้าวก่อน
เรื่องม่วงเหรอ
3 ทุ่ม 12 สีเขียว
เขียวเขียว เขียวอันนี้เหรอ
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
อืม
น้ำสะอึก
อืม
น้องสะอึกเลยเหรอ
ใช่สะอึกเมื่อกี้
เอากินเลยข้าวนะ
สะอึกนิดนึง
กินข้าวเลยยายอ้อยยังไม่มา อืม
น่ะสะอึก
เนาะ
อืม
อืม
ปาดเบิ่งเนี่ย ไปตันซื้อนี้เนาะ งวดที่แล้วอะ ไหนวะ ไปซื้ออันนึง
อืม
มาเอางวดนี้
ไหนป้าแอน
เร็วมาก
ไหน
ยังจ้าก็ให้ไปอัน โอ้ยไม่น้อย
เดี๋ยว
2597
ไหน
เออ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 เจ็บ มันไม่มีอะไร
เจ็บ เจ็บ
เจ็บเด้
เจ็บดิ
เจ็บ
เจ็บ
อืม
เจ็บเจ็บ
อย่าเล่นกุญแจมันจะหายไม่ได้เข้าห้อง
เด็ก
กระเป๋าเท่าซื้อร้านเลยแอน
อันเลย
นี่สีขาว
มาสิ
2 บาทบาทหนึ่ง
เอาคือบ้านหนึ่งก็ได้บ่
และแต้มเซเว่น
บ่
แต่ธันวา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
แต่ว่าอยากบอกว่าอะไรราคาบาทหนึ่งเสียจังบาท
บ่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็น
ไอ้ point or member เนี่ย
กำลังใจให้ย่าชิกกอกด้วยนะคะ
ประมาณ5,000
ดูอยู่ด้วยกันนะคะ นานๆนะคะ
ของห้องบริเบิกแล้วจะเต็ม
5 นาทีขึ้นนะคะ แล้วก็ฝาก
ไง
ผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมชับด้วยนะคะ
ยายอ้อย
อืม
บ๊ายบาย
<laughs> หนูไม่ดื้อแล้ว ไม่ต้องมานะคะ
ของเราเรือเต็ม
ไม่
สำหรับ
2,000
ต้องมา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ได้แต้มเท่าไหร่
ไม่ต้องมา
สวัสดี